มีชายหนุ่มขยันขันแข็งชื่อแดง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ แดงเป็นชาวนาที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับการทำนา เขาตื่นเช้าตรู่หวังเพียงจะได้หาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว แต่อยู่มาวันหนึ่ง ชายผู้มั่งคั่งเจ้าสัว เดินทางมายังหมู่บ้าน เขาต้องการหาคนเช่าที่นาเพื่อทำการเกษตร เจ้าสัวเห็นแดงเป็นคนขยัน จึงไปเสนอให้แดงเช่าที่นาของเขา และบอกว่าจะให้เช่าในราคาที่ถูก แดงดีใจมากที่ได้มีโอกาสเช่าที่นาของเจ้าสัว เพราะเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ มีแหล่งน้ำให้ใช้เพื่อทำนาอย่างเต็มที่ เขาคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้สร้างฐานะให้กับครอบครัว แดงตกลงเซ็นสัญญาเช่าที่นาโดยไม่ลังเลเลย แต่ทว่า สัญญาเช่าที่นานั้นกลับเต็มไปด้วยข้อตกลงที่เอื้อประโยชน์ต่อเจ้าสัวทั้งหมด แดงไม่ได้เรียนหนังสือ จึงไม่ค่อยจะมีความรู้ด้านการอ่านการเขียนสักเท่าไหร่ จึงถูกตลบหลังด้วยเรื่องนี้เข้าให้ แถมยังต้องแบ่งผลผลิตให้กับเจ้าสัวถึงครึ่งหนึ่ง แดงทำงานหนักขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้ได้ผลผลิตเพียงพอสำหรับจ่ายค่าเช่า และแบ่งให้กับเจ้าสัว จนทำให้เขาไม่เคยมีเงินเก็บเลย วันหนึ่ง แดงก็ทนกับความอยุติธรรมนี้ไม่ไหว เขาจึงตัดสินใจไปหาเจ้าสัว เพื่อขอเจรจาต่อรอง ท่านเจ้าสัวครับ แดงพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ สัญญาเช่าที่นามันไม่ยุติธรรมสำหรับผมมาก ผมทำงานแทบตาย แต่ก็ไม่เคยมีเงินเหลือเก็บเลยครับ เจ้าสัวหัวเราะเยาะขึ้น ฮึฮึฮึเจ้าเซ็นสัญญาเองนะ ถ้าไม่พอใจก็ยกเลิกสัญญาไปได้เลย แดงรู้ดีถ้าเขาบอกเลิกสัญญา สิ่งที่เขาได้พยายามลงแรงมาทั้งหมดก็จะสูญเปล่า เขาจึงพยายามหาวิธีโน้มน้าวเจ้าสัว ท่านเจ้าสัวครับ ผมมีข้อเสนอ ผมขอท้าประลองกับท่าน ถ้าผมชนะขอให้ท่านลดค่าเช่าที่นาลง และไม่เก็บผลผลิตกับผมได้หรือไม่ครับ เจ้าสัวรู้สึกหยิ่งยโส เขามั่นใจว่าตัวเองจะชนะชาวนาบ้านนอกอย่างแดงได้ง่ายๆ เขาจึงตกลงรับคำท้า ได้ ข้าจะประลองกับเจ้า เจ้าเลือกการประลองมาได้เลย แต่ข้าบอกก่อนนะ ถ้าเจ้าแพ้ข้า เจ้าต้องจ่ายค่าเช่าที่แพงขึ้น และข้าต้องได้ผลผลิตจากเจ้าทั้งหมดเป็นเวลาสามครั้ง แดงก็คิดอยู่นาน ในที่สุดเขาก็คิดออก ท่านเจ้าสัวครับ ผมขอท้าประลองแข่งยืนกลางแจ้งครับ เจ้าสัวรู้สึกงุนงง ยืนกลางแจ้ง เจ้าหมายความว่ายังไง ครับ เราสองคนยืนกลางแจ้งแข่งกัน ข้อแม้อีกอย่างคือห้ามดื่มน้ำ คนไหนทนไม่ไหว คนนั้นแพ้ครับ เจ้าสัวหัวเราะขึ้นลั่น ฮ่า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  ข้าเห็นด้วยกับเจ้าข้อเสนอนี้ เจ้าไม่มีทางสู้ข้าได้หรอก ครับ งั้นผมขอให้ผู้นำหมู่บ้านและชาวบ้านทั้งหลาย เป็นสักขีพยานนะครับ ได้เลย การประลองเริ่มต้นขึ้น เจ้าสัวยืนกลางแจ้งอย่างสบายอารมณ์ แต่เจ้าสัวกลับให้คนรับใช้ถือร่มมากางให้ เพราะใช้ความเฉลียวฉลาด อ้างว่าไม่มีในกติกา เขามีร่มเงาจากร่มคอยบดบังแดดไว้ ส่วนแดงนั้นยืนตากแดดจ้าจนเหงื่อไหลอาบเต็มใบหน้า เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง เจ้าสัวก็เริ่มไม่สบายตัว แสงแดดอันร้อนจัดจนเขาแทบจะทนไม่ไหว แต่ในที่สุด คนที่ทนไม่ไหวก่อนนั้น กลับเป็นคนถือร่มของเจ้าสัวเอง คนถือร่มไม่เคยเจอแดดแบบชาวนา ก็เป็นลมล้มฟุบลงไป เหลือแต่เจ้าสัวที่ยืนประจันกลางแดดอยู่ตรงนั้น ด้านแดงนั้นยืนชิวสบายสบายมาก เพราะตั้งแต่เช้าจนค่ำก็อยู่กับแดดอยู่แล้ว เหงื่อของเจ้าสัวเริ่มไหลท่วมตัว หน้าเริ่มมืด เอนไปเอนมาจนในที่สุดก็ทนไม่ไหว เรียกให้คนรับใช้เอาน้ำมาให้ดื่ม แล้วหามกลับไปในร่มไม้ ในที่สุดเจ้าสัวก็พ่ายแพ้ ท่ามกลางสักขีพยานที่เป็นชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน แดงยิ้มอย่างภูมิใจ เขารู้ตัวเองว่าเอาชนะเจ้าสัวด้วยความเป็นลูกชาวนาแต่กำเนิดได้ เจ้าสัวครับ ตามสัญญานะครับ ขอให้ท่านลดค่าเช่าที่นาลง และไม่เก็บผลผลิตกับผมนะครับ เจ้าสัวรู้สึกอับอาย เขาจำใจลดค่าเช่าที่นาลงตามที่แดงร้องขอ และยกเลิกการเก็บผลผลิตกับแดง เหตุการณ์ในครั้งนี้แพร่กระจายไปทั่ว ทำให้เจ้าสัวอับอายไปอยู่หลายพื้นที่ จนไม่กล้าเข้ามาในหมู่บ้าน ตั้งแต่นั้นมาเรื่องราวของแดงก็กลายเป็นตำนานเล่าขาน ถึงความเฉลียวฉลาดและความกล้าหาญของเขา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าสร้างความสุขจากความทุกข์ของคนอื่นนะครับ